สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee's Journey นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบ NCLEX Next Gen นะคะก็เพิ่งจะสอบผ่านไปวันที่ ห้า นี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมา ก็จะมาดูสถานที่จัดสอบของ NCLEX นะคะว่ามีที่ไหนบ้าง โดยจะจัดสอบโดยบริษัท Pearson VUE Center นะคะ ที่อเมริกาก็จะมีที่สอบทุกรัฐเลยทุกคนก็ให้ดูที่สอบใกล้บ้านนะคะของเราขับรถไปที่สอบก็แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเอง ส่วนถ้าเป็น International Center ที่ใกล้ไทยที่สุดก็จะมีฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินเดียนะคะ ส่วนที่ไทยไม่มีศูนย์สอบก็คือต้องไปสอบที่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ แล้วก็การสอบ NCLEX เนี่ยเราสามารถสอบได้ แปด ครั้งต่อปีนะคะ แล้วเราสามารถ retake ได้ คือต้องเว้นระยะห่างจากวันที่เราสอบก่อนหน้าเนี้ยไป สี่สิบห้า วันนะคะ ถึงเราจะ retake อีกรอบได้ ต่อไปเราก็จะมาดูนะคะว่าเราใช้อะไรในการเตรียมสอบบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง เราอ่าอ่านของ Mark K นะคะ มันจะมีหนังสืออยู่ สาม เล่มนะคะที่ Mark K เขาให้มาก็คือ มันก็จะมีเล่มสีดำ สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะคะ อันเนี้ยเราซื้อมาจาก Etsy ก็เขาก็จะส่งแบบนี้มาให้เลย หรือบางทีถ้าทุกคนไม่อยากจะซื้อเป็นหนังสือมันก็จะเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ให้นะคะ ก็ในของ Mark K ก็คือมันอธิบายดีมากเลยนะทุกคนแบบอย่างเช่นพวก ventilator อะไรอย่างเงี้ย แบบถ้าสมมติว่ามัน high pressure alarm มันเป็นเพราะอะไร ถ้าเป็น low pressure alarm อ่ะ มันเป็นเพราะอะไรแล้วเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วบางอย่างอ่ะเขาก็จะบอกเราว่าอันไหนที่ควรจำ อันไหนที่เราไม่ควรจำ อย่างเช่น อาการ withdrawal ใช่ไหม มันก็จะมีแบบว่าอาการ upper downer แล้วก็บางอย่างก็อย่างเช่นแบบความแตกต่างของโรคที่มันคล้ายๆกัน เพราะว่าบางบางอย่างอะคือมันอาการมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมทุกคน แต่มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่อะไรล่ะที่มันไม่ไม่ไม่เหมือนกันเงี้ย อย่างเช่น คนที่เป็น ดี เอ็ม คนที่เป็น ดี ไอ แล้วก็คนที่เป็น เอส ไอ เอ ดี เอช มันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาอธิบายได้ดีมากทุกคน เราอะฟัง audio ไปด้วย แล้วก็ดูหนังสือเล่มสีดำไปด้วย นอกจากนั้นพอเราฟังเสร็จหมดใช่ไหม เราก็จะเลคเชอร์เป็นความเข้าใจของตัวเองลงในสมุดอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเล่มสีเหลืองกับเล่มสีฟ้าสองเล่มเนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าสรุปต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะเราก็ฟังอ่า วิดีโอของ Simple Nursing ที่ YouTube นะคะ เพราะว่าคือ เราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าง่วงนอนง่ายทุกคนแบบเป็นคนเบื่อง่ายแบบบางทีแบบ เอ่อฟังฟังฟังถ้าแบบว่าถ้าวิดีโอไหนอธิบายแบบง่วงนอนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ <laughs> เราก็จะไม่ไหวแล้วคือแบบหยิบโทรศัพท์มาเล่นอย่างเงี้ยแต่ของ Simple Nursing คือแบบ เขา entertain คนดูได้ดีมากเขาเขามี trick ต่างๆ ที่มันจำง่ายอะทุกคนแบบลองไปดูใน YouTube นะคะ พอเราดูของ Simple Nursing เสร็จใช่ไหม เราก็จะทำเป็นโน้ตอย่างเงี้ย โน้ตแบบ เล็กๆของเรา อันนี้ก็จะเราก็จะเขียนแบบ diuretic มันจะมีอะไรบ้าง แตกต่างอะไรก็จะเป็น K wasting K sparing อะไรอย่างเงี้ย มันมียาอะไร ก่อนที่จะให้เราต้องเช็คอะไร ให้เวลาไหนอะไรเงี้ย เราก็จะจดจดแบบ short note ลงไปในอันนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะของ Saunders อ่านอยู่บ้างทุกคนแต่เราอ่านไม่จบ เพราะว่าเราเป็นคนอ่านหนังสือไม่เก่ง เราไม่ชอบอ่านหนังสือ เนื้อหามันเยอะเกินไปแล้วมัน มันเกินกว่าที่เราจะจะทำความเข้าใจ แล้วก็จำไปทำข้อสอบได้เราชอบอะไรที่แบบสรุปมาเลยว่า อันไหนที่เธอควรจะจำไปสอบอย่างของ Mark K อย่างเงี้ยก็คือเขาจะสอนสิ่งที่เราควรจะจำไปสอบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ Saunders เราก็อ่านไม่จบเราอ่านแค่แบบว่าไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำทุกคน เออแต่ถ้าใครแบบขยันอ่านเนี่ย Saunders ก็จะเป็นการอธิบายเนื้อหาที่ดี มีประโยชน์ในการนำไปใช้ในในการสอบนะคะ ต่อไปแล้วก็จะแบบว่า print material ต่างๆ ที่เขาแชร์กันมาอะไรอย่างเงี้ย แบบทุกคนเราปริ้นที่จริงเราปริ้นมาเยอะมากเลยนะ คือแบบก็ปริ้นเพื่อความสบายใจแต่ถามว่าอ่านไหมไม่อ่าน เพราะว่าเราเป็นคนอ่านหนังสือไม่เก่ง เออ เราแค่แบบว่าแปลยาแค่หน้าแรกนอกนั้นคือแบบ เราแทบจะไม่อ่านเลยทุกคนเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอ่ะ จากนั้นพวกเว็บในการฝึกทำข้อสอบตอนแรกอ่ะ ที่สอบของอันเก่าใช่ไหมเราทำของ Archer Review คือแบบบางคนอ่ะก็บอกว่า คำถามอ่ะมันเหมือนของ NCLEX มากอะไรอย่างเงี้ย คือมันเวลาเราฝึกทำอย่างเงี้ยมันก็แบบสร้างความเคยชินในการทำข้อสอบเพราะว่าคำถามมันเหมือนของ NCLEX แบบจริงมาก แต่สำหรับเราอ่ะเราไม่ชอบเพราะว่าของ Archer ง่ายไป เพราะว่าตอนเราฝึกทำอ่ะคือแบบเราผ่านส่วนใหญ่เราผ่าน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 หมดเลย แต่พอเราไปสอบจริงอ่ะ เรารู้สึกว่าข้อสอบอ่ะมัน มันสั้นเหมือนกันแต่ของ NCLEX อะมันมันยากกว่า ในเว็บของ Archer คือเขาไม่ค่อยอธิบายในข้อที่เราตอบผิดอ่ะเขาแค่บอกว่าข้อนี้เธอตอบผิด แต่เขาไม่บอกว่าทำไมถึงมันผิดอะไรเงี้ย จากนั้นนะคะพอ พอเราจะมาสอบของ next gen ใช่ไหม เราก็เลยแบบตัดสินใจซื้อของ UWorld เว้ย เพราะว่าคือมันก็แบบ pricey นิดนึงเนาะของ UWorld แต่ว่าพอเราได้มาใช้แล้วเนี่ยคือเรารู้สึกว่าชอบการอธิบายของ UWorld มาก เพราะว่าบางข้อที่เราผิดอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายเลยว่าที่เธอตอบผิดอ่ะเพราะอะไร แล้วคือบางทีอะ choice อะคือมันถูกหมดทุกอย่าง แต่คำถามมันถามว่า most concern หรือว่า priority อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องจับจุดให้ได้ว่าอันไหนที่มันเป็น priority ที่สุด เพราะว่ามันสามารถถูกได้หมดเลย choice ที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ UWorld อธิบายดีว่า อันเนี้ยที่จริงมันก็ใช่ แต่คือมันไม่ใช่ first priority เพราะว่าอะไรนู่นนั่นนี่สำหรับข้อแตกต่างระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่นะคะ คือของแบบใหม่อะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นการผสมผสมกันระหว่างคำถามแบบเก่ากับคำถามแบบใหม่ คือแบบมันไม่เชิงว่าทุกข้อมันจะเป็น scenario หมด คือมันก็จะมีคำถามสั้นๆ บางข้อก็จะเป็น SATA หรือบางข้อถัดไปมันก็จะเป็น case study ใช่ไหม คือมันไม่ได้จะแบบว่าต้องเป็น case study ทุกข้อเสมอไปอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลว่าเฮ้ยทำไมของ next gen มันดูยากจังวะ คือแบบโจทย์ยาวแล้วก็ต้องอ่านอะไรยาวๆอย่างเงี้ย คือตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบเราต้องอ่านอะไรยาวๆ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ข้อเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วสมมุติว่าถ้าคอมาให้เราทำต่อไปอีกคือแบบเราต้องอ่านโจทย์ที่มันยาวทุกข้อเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย แต่คือที่จริงอ่ะมันจะสลับสลับไประหว่างคำถามสั้น กับคำถามที่เป็น case study นะคะ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลว่า จะแบบว่าใช้เวลาเกินหรือว่าใช้เวลาไม่พอเวลาจะไม่พอในการทำข้อสอบอะไรเงี้ย คือถ้าสมมติว่าเราจับจุดได้อะไรเงี้ย คือเราก็จะใช้เวลาในการตอบข้อนั้นได้ไว อย่างสำหรับเราเงี้ย คือเราอะถ้าเป็นถ้าพอมันมาโยนมาข้อ case study ใช่ไหม เราจะยังไม่อ่านอาการคนไข้ เราจะไปถามไปดูคำถามก่อนว่าเขาถามอะไร เออพอเขาถามอะไรปุ๊บ เราก็จะได้รู้ตัวเราว่าเราต้องมองอะไรใน case study นี้ที่เขาให้มาอะไรเงี้ย แล้วก็คำถามที่เราโดนของ next gen นะคะ มันจะเป็นประมาณแบบว่าให้ไฮไลท์ เขาก็จะให้อาการคนไข้มาใช่ไหม แล้วจากนั้นเขาก็จะถามอย่างเช่น สาม อาการที่ most concern ที่สุด แบบที่เราควรจะ take intervention อะไรเงี้ยมันคืออะไร ให้เราไฮไลท์มาสามอาการที่แบบว่ามันที่เรา concern ที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น bow tie ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับให้ case study มาใช่ไหม แล้วก็ให้เราบอกว่าคนไข้อะตรงกลาง most experience อะไร ก็คือคนไข้อะน่าจะเป็นอะไร มีอาการอะไรหรือว่ามีโรคอะไร แล้วหลังจากนั้นอะฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่า action to take ก็คือเราควรจะ take action อะไรสอง choice แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ parameter to monitor สอง choice ว่าเราจะ monitor อาการคนไข้อะไรอะไรเงี้ย คือเขาจะมีตัวเลือกมาให้ข้างล่าง แล้วก็ให้เราเลือกไป คือแบบเลือก drag ไปใส่อะเออนู่นอ๋อแล้วก็เขาก็จะมีแบบเป็นคอลัมน์มาให้ใช่ไหม ก็จะเป็น case study เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะถามว่าเนี่ย what nursing intervention ที่เราควรจะทำ เขาจะให้ intervention list มาใช่ไหม ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะให้มากี่ list อะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีอีก สอง ช่องตรงนี้ให้เราตอบก็คือ anticipate กับ not anticipate อันไหนที่เราควรจะทำกับคนไข้ อันไหนที่เราไม่ควร แล้วก็ติ๊ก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 ไปอะไรเงี้ยแหละที่เราได้มันก็มีประมาณนี้นะคะของ next gen ที่เราได้แล้วก็นอกนั้นมันก็จะ mix ของแบบเก่ามาให้ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการสอบ next gen ก็คือเราได้ partial credit ของ SATA คือข้อไหนที่มันเป็น SATA คือเราได้ partial credit หมดเลยอะอย่างของแบบเก่าอะคือถ้าเราตอบผิด คือมันก็ผิด คือมันศูนย์ไปเลยใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือถึงแม้ว่าเราจะจะตอบผิดบ้าง ตอบถูกบ้างเนี่ย คือเขาจะคิดคะแนนเป็นแบบบวกลบอะอืม อย่างน้อยคือเราก็ยังได้คะแนนในข้อนั้นบ้าง ซึ่งเราคิดว่าแบบมันมันดีมากอะเออเราชอบ แล้วก็ผลแลบเออ ผลแลบก็คือแบบ เราไม่ต้องไปจำผลแลบแล้วอะทุกคนคือผลแลบมีตั้งร้อยแปดใช่ไหมบางทีเราก็จำตัวเลขสลับกันอะสำหรับเราอะแต่ตอนเนี้ยคือแบบเขาให้ผลแลบเหมือนผลแลบในชีวิตจริงที่เราทำงานเลยทุกคนเป็นแบบนั้นเลย คือแบบเราไม่ต้องไปเสียเวลาจำผลแลบให้มันวุ่นวายแล้วอะแล้วบางข้อที่มันเป็น อี เค จี มาด้วยเงี้ยคือเขาจะแปลผล อี เค จี มาให้เราแล้วด้วยเว้ย อืม นั่นแหละคือแบบเรารู้สึกว่าเราเราชอบมากเราดีมากแล้วเราแบบสอบ next gen เราไม่มีความกังวลไม่มีอะไรเลยทุกคนคือแบบ เราชิลมากเรารู้สึกว่าแบบเราต้องผ่านแน่นอนเลยรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราเรารู้สึกมันง่ายอะ่ะเราเราชอบการถามของ next gen มากกว่า เพราะว่าเขาให้ข้อมูลคนไข้มา มามากอะมามาก พอที่เราจะ analyze ได้ว่าเราจะตอบอะไรคนไข้จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอะไม่ชอบของแบบเก่าเว้ยเพราะว่าบางข้ออะก็แค่ถามว่า ถ้าคนไข้ได้ยานี้มา ยาไหนที่เธอควรจะ question อย่างเงี้ยตึ๊ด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 แล้วคือแบบคนไข้มีอาการตั้งร้อยแปดบางคนอาการก็ไม่เหมือนกันโรคไม่เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็คือแบบบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่ามันควรจะเป็นยาอะไรที่เราควรจะ question เงี้ยรู้สึกว่าคำถามของแบบเก่ามันมันมัน vague อะก็คือเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรวะ มัน vague มันรายละเอียดมันไม่มากพอ พอที่เราจะเอาไปตอบได้อะไรเงี้ย ซึ่งเราเครียดมากตอนที่เราสอบแบบเก่าอะคือแบบเครียดมากทุกคนเราแบบ เรารู้เลยแบบพอเราออกจากห้องสอบมาคือเรารู้เลยต้องสอบตกแน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอแบบสอบของแบบใหม่คือแบบเรามีกำลังใจมากทุกคนแบบแต่ละข้อที่เราตอบเงี้ยคือแบบอย่างน้อยอะข้อ SATA เราก็ได้คะแนนเหรอวะเราก็ยังแบบมีหวังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะสอบ NCLEX นะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกคนขอให้สอบผ่านๆแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ